ที่ดินใกล้ตัวอำเภอชุมพวงขายถูกมากๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินราคาถูกๆ อยู่ติดคลองน้ำสาธารณะยาวถึง สามร้อยแปดสิบ เมตรใกล้ตัวอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา บนเนื้อที่โฉนดเกือบ ยี่สิบห้า ไร่ ขายยกแปลง สอง ล้านบาท เฉลี่ยแล้วจะตกไร่ละ แปดหมื่น บาทเท่านั้นเอง ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง โฉนดที่ดินเลขที่ สองสองสามสองสอง เนื้อที่ดินคงเหลือหลังจากรังวัดแล้ว ยี่สิบสี่ ไร่ สามงาน ยี่สิบหก ตารางวา เกือบ ยี่สิบห้า ไร่ ได้ทำการรังวัดปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้ว หลักโฉนดอยู่ครบทุกหลัก รังวัดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ดินแปลงนี้ทางด้านทิศตะวันออกจะอยู่ติดกับคลองน้ำสาธารณะจะเป็นลำน้ำมาศ ยาวตามคลองน้ำ สามร้อยแปดสิบ เมตร ทางด้านทิศเหนือจะมีความยาวอยู่ที่ สองร้อย เมตร และทางด้านทิศตะวันตก จะมีความยาว สองร้อยเก้าสิบ เมตร ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากถนนลาดยางเข้ามาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร สำหรับถนนทางเข้ามายังแปลงที่ดินจะเป็นถนนดิน ที่ชาวบ้านใช้เข้าออกร่วมกัน ปัจจุบันยังไม่เป็นถนนสาธารณะ และไม่มีการปิดกั้นนะครับ โดยจะมีผู้ใช้เส้นทางนี้ร่วมกันประมาณ สิบ ราย ในช่วงฤดูแล้งสามารถเข้าออกได้ สำหรับในช่วงฤดูฝนรถยนต์ไม่สามารถเข้าออกได้ครับ เนื่องจากยังเป็นถนนดิน ถนนจะเละและบางช่วงมีน้ำขัง ต้องจอดรถไว้บริเวณปากทางเข้าด้านหน้าครับ ที่ดินบริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตร ในช่วงฤดูน้ำหลากในบางปี บริเวณนี้เคยถูกน้ำท่วม เช่น เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ดินแปลงนี้สามารถเป็นได้ทั้งที่สวนและที่นา ดินและน้ำอุดมสมบูรณ์ ดินจะมีลักษณะเป็นดินร่วนปนทราย เหมาะสำหรับทำการเกษตร เหมาะสำหรับทำไร่นาสวนผสม ทำสวนผลไม้ สร้างที่เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงปลาในกระชัง หรือแบ่งขายทำกำไรได้ครับ ที่ดินของเราจะอยู่ใกล้กับตลาดสดเทศบาลชุมพวงและที่ว่าการอำเภอชุมพวงเพียงแค่ เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นเอง ใกล้กับสำนักงานเทศบาลตำบลชุมพวงมาประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ใกล้กับบิ๊กซีชุมพวง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลชุมพวงและโรงเรียนชุมพวงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากวิทยาลัยการอาชีพชุมพวง สามจุดห้า กิโลเมตร ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพบริเวณแยกตลาดแค สี่สิบเจ็ด กิโลเมตร จากศาลากลางจังหวัดนครราชสีมามายังแปลงที่ดินประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ สามร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของลำน้ำมาดนะครับ ที่ดินของเราอยู่ติดกับลำน้ำมาดยาวถึง สามร้อยแปดสิบ เมตร ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เจ้าของที่ดินได้ซื้อเก็บไว้นานแล้วประมาณ สามสิบ กว่าปี และปัจจุบัน ทางเจ้าของที่ดินได้อาศัยอยู่ที่กรุงเทพนานๆจะมาสักครั้งหนึ่ง โดยให้ญาติๆเป็นผู้ดูแลและทำประโยชน์ในแปลงที่ดิน โดยผู้ดูแลจะทำเป็นนาข้าว ทำไร่มันสำปะหลังและปลูกต้นยูคาลิปตัสบางส่วน ปัจจุบันบริเวณด้านข้างทางทิศตะวันออก ส่วนที่อยู่ติดกับริมน้ำจะมีสภาพค่อนข้างรก บริเวณนี้เราสามารถนำรถแทรกเตอร์ รถแบ็คโฮมา clearing ทำความสะอาด ปรับพื้นดินให้เกิดความสวยงามได้ ในส่วนของต้นยูคาลิปตัสที่อยู่ในแปลงที่ดินของเราสามารถมาใส่ปุ๋ยบำรุงดูแลต่อหรือจะรื้อถอนออกทั้งหมดก็ได้นะครับ ปัจจุบันเจ้าของที่ดินได้ทำการรังวัดปักหมุดแนวเขตที่ดินไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และเจ้าของที่ดินแปลงข้างเคียงที่อยู่ติดกัน ได้เซ็นรับทราบแนวเขตที่ดินของตนไว้ครบทุกด้านแล้วครับ ที่ดินแปลงนี้เจ้าของที่ดินต้องการขายถูกๆให้กับผู้ที่สนใจจะนำไปพัฒนาหรือดูแลต่อ โดยต้องการขายเหมายกแปลงในราคา สอง ล้านบาท ในราคา สอง ล้านบาทครับ และค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์คนละครึ่ง ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมขอพิกัดนัดดูแปลงที่ดินได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ เพื่อเกิดความชัดเจนในการดูแปลงที่ดินมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวยังไงเราไปดูพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินกันต่อเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณแปลงที่ดินแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเข้ามายังแปลงที่ดิน จะเป็นถนนดินที่ชาวบ้านใช้เข้าออกร่วมกัน ปัจจุบันยังไม่เป็นถนนสาธารณะ แต่ก็ไม่มีการปิดกั้นนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงฤดูฝนถนนก็จะเละๆหน่อยครับ แต่ว่าช่วงฤดูแล้ง รถยนต์สามารถเข้ามาได้เลยครับ ที่ของเราจะอยู่บริเวณตรงนี้อยู่ติดกับไร่ยูคา ในวันที่เราถ่ายทำวันนี้ กำลังรังวัดเพื่อตรวจสอบแนวเขตที่ดิน หลักโฉนดหลักเขตที่ดินจะอยู่ตรงนี้ แนวเขตของเราจะตรงไปเลยนะครับ และทางด้านฝั่งนี้จะตรงไปมีหลักโฉนดหลักเขตที่ดินปักไว้ใต้พุ่มไม้ ตรงนี้เป็นลำน้ำมาด มีต้นยูคาให้ด้วย ท่านใดที่ซื้อไว้ก็สามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ตัดขายได้เลย ที่ดินของเราจะเป็นไร่มันตรงนี้ครับ และก็จะเป็นที่นาอยู่ทางด้านท้ายแปลง ไปจนถึงต้นยูคาฝั่งทางด้านโน้น เดี๋ยวยังไงจะพาไปชมนะครับ แนวเขตที่ดินจะอยู่ตามแนวต้นไม้ตรงไปยังสระน้ำ สระน้ำจะอยู่ในโฉนดที่ดินของเรา เดี๋ยวจะได้พาท่านผู้ชมไปชมด้านฝั่งโน้นอีกครั้งหนึ่ง อยู่ติดกับคลองน้ำสาธารณะ ตอนนี้ช่างกำลังมารังวัดเพื่อตรวจสอบแนวเขตที่ดินนะครับ ฝังแนวเขตไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปชมอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ ด้านนี้จะเป็นลำน้ำ แปลงของเราจะอยู่บริเวณนี้ สามารถดูภาพถ่ายมุมสูงประกอบได้นะครับ แนวเขตตามแนวต้นไม้ตรงไปจะมีหลักโฉนดหลักเขตที่ดินฝังไว้ตลอดแนว ด้านนี้จะเป็นถนนเลียบคันคลอง แนวเขตของเราจะอยู่ติดกับถนนเลียบคันคลองบริเวณนี้ ด้านหน้าตรงไปสามารถออกไปยังตัวหมู่บ้านได้ สำหรับด้านนี้จะมีสระน้ำเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวา แนวเขตของเราจะอยู่บริเวณต้นยูคาลิปตัสบริเวณนี้ครับ ด้านนี้จะเป็นคลองน้ำขนาดใหญ่กว้างประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร ชาวบ้านจะทำการเกษตร มีการเลี้ยงปลาในกระชังอยู่ด้านหน้าด้วย แนวเขตของเราจะมาสิ้นสุดบริเวณขอบสระบริเวณนี้ จากเสาไม้ จะมีหลักเขตปักไว้ตรงเข้าไป ตามแนวต้นยูคาเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้รังวัดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าของที่ดินบริเวณข้างเคียงมาเซ็นรับทราบแนวเขตตัวเองเรียบร้อยแล้ว และจะมีต้นยูคาที่ล้ำเข้ามาแนวเขตของเรา ต้นยูคาลิปตัสที่อยู่ในเขตที่ดินของเราสามารถที่จะตัดมาใช้ประโยชน์ได้เลยครับ ไม่มีปัญหาเนื่องจากเป็นที่ดินของญาติพี่น้องกัน ท่านใดที่สนใจซื้อที่ดินแปลงนี้สามารถตัดยูคาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ ต้นยูคาจะมีสองฝั่งด้วยกันนะครับ คือทางด้านนี้และฝั่งที่อยู่ติดกับลำน้ำมาด หลักโฉนดจะอยู่บริเวณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับ หลักโฉนดหลักเขตที่ดินฝังใหม่ๆเลยครับ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่เราถ่ายทำวันนี้ ช่างมารังวัดด้วย ท่านสามารถตรวจสอบแนวเขตที่ดินได้ ท่านใดที่สนใจสามารถขอพิกัดนัดดูแปลงที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ แปลงที่ดินของเรามีทั้งส่วนที่เป็นที่นาและที่ไร่ จากหลักเขตที่ดินตรงนี้จะเป็นเส้นตรงไปยังหลักเขตที่ดินด้านท้ายติดลำน้ำมาดเลยนะครับ เจ้าของไม่ได้อยู่ดูแล เจ้าของอยู่ที่กรุงเทพต้องการขายราคาถูกๆ ส่งต่อให้กับท่านที่ต้องการนำไปพัฒนาดูแลต่อ ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เดินทางมาสุดทางแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ